ครับสำหรับขั้นตอนการขายกองทุนผ่านแอปพลิเคชัน FINNOMENA เป็นยังไงมาดูกันเลยครับ จากนั้นให้เราไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ เลือกไปที่แผนการลงทุนที่คุณต้องการขายนะครับ จากนั้นกดซื้อขายสับเปลี่ยนครับ ไปที่ Internet Trading เพิ่มคำสั่งครับ และเลือกที่เมนูขายครับ จากนั้นกดเลือกกองทุนที่ต้องการขาย รายชื่อกองทุนจะเป็นกองทุนที่อยู่ในแผนนี้เท่านั้นนะครับ ให้เราเลือกกองทุนที่เราต้องการขายได้เลยครับ จากนั้นครับเลือกบัญชีธนาคารที่เราต้องการจะสำหรับการรับเงิน เลือกวันทำรายการและใส่จำนวนที่ต้องการขายครับ และกดเพิ่มลงรายการได้เลยครับ จากนั้นครับกดยืนยันรายการ ตรวจสอบข้อมูลคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง และติ๊กถูกที่เงื่อนไขและข้อตกลงครับ จากนั้นกดยืนยันคำสั่งครับ ใส่รหัสพิน 6 หลักเพื่อยืนยัน แค่นี้เองครับ เราก็สามารถขายกองทุนผ่านแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้ไปที่เรียบร้อย แต่สำหรับใครที่ต้องการยกเลิกรายการคำสั่งขาย ก็ทำได้เช่นกันครับ กดไปที่หน้าแผนครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีคำสั่งที่เราเพิ่งทำไป และกดลบได้เลยครับ กดยกเลิกรายการ แค่นี้ครับ